นี่ครับปูหนึ่งเฮา สุกได้ที่แล้วครับ แต่แซ่บแห้งครับพี่น้อง ห้อยเด็ดนี่ <laughs> นี่เอาเนื้อนี้นะครับเนาะพอดีกินนี่ครับ นี่ครับ เมืองกลางปัวครับ ทำยังไง บ่าวสุริยนต์อีสานบ้านดอนสวัสดีครับ ครับพี่น้องครับวันนี้บ่าวสุริยนต์กับแต่อีปูนามาเด้อครับนี่ ใส่รอบมาเมื่อเช้าครับ คุณครับ กินแล้วได้คุณ บักคามโป่ง <laughs> โอ้ตัวนี้ออกไปแล้ว นี่ครับเฮ้ย เห็นหรือเปล่าครับพี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยคุณ โอ้ เดี๋ยวบ่าวสุริยนต์จะไปเฮ็ดนาอยู่นากินในเบิ้งนะครับมื้อนี้ เสียเมนูหยังครับติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ติดตามครับ ไฟออกวะ <laughs> นี่ไปก่อนครับ นี่ครับพี่น้อง อันดับแรกอะดังไฟก่อนเด้อครับเด้อ ดังไฟจิตหนึ่งกระปูครับ ไม่อ้อยเฮาก็ใส่ ไม่ยางนะครับ ไม่ยางปลาร้าเฮาเลยล่ะ ติดง่ายดีครับนี่ นี่ครับพี่น้อง ไฟเฮาก็ติดได้ที่แล้วครับทานแดงแล้วครับนี่เอาหม้อขึ้นข้างเลยนะครับ นี่ ข้างหม้อเลย หม้อซึ่งก็ ใส่เลยนะครับ แล้วก็เอาปูมาใส่นี่นะครับเนาะแล้วก็ปิดฝาหม้อไว้นะครับเนาะ เราเบิ่งตอนสุกนะครับบัดนี้เด้อ ครับพี่น้อง ปูหนึ่งเขาก็สุกได้ที่แล้วครับนี่อุ้ยอายห่วยๆเลย นี่ครับ นี่ ฮ้อนๆแล้วครับ เดี๋ยวมีเมนูปูแล้วก็ ต้องมีเมนูตำบักหุ่งนะครับ ไปไปบักหุ่งกันครับ นี่ครับพี่น้อง บักหุ่งเขาจะไปตำกะ สดๆจากต้นเลยนะครับนี่ นี่ครับ ต้นนี้ก็ดกที่ได้ครับนี่ แต่ต้นนี้ไปกินสุกครับบ่นั่นปานใด เอาต้นนี้ครับตั้งแซ่บครับ เป็นก็จะบักหุ่งสายแหละครับ นี่ครับเอาไปกินหลายหน่วยเอาละนี่ให้แต่ห้อยเด็ดนี่ <laughs> นี่เอาหน่วยนี้นะครับเนาะพอดีกินนี่ครับ นี่ครับ สดๆจากต้นเลย ไปครับไปตำครับบัดนี้ นี่ครับพี่น้อง เครื่องปรุงตำบักหุ่งเขาก็พร้อมแล้วครับนี่ นี่ครับ พริกบักนาว มะเขือเทศ ปูดองเขาก็มีนะครับพี่น้องเด้อ อันนี้ปูหนึ่งเขาครับ นี่ครับปูหนึ่งเขา สุกได้ที่แล้วครับ แต่แซ่บแห้งครับพี่น้อง ไปครับตำบักหุ่งครับบัดนี้ บรรเลงแล้วครับ ทำแล้วครับพี่น้องบัดนี้ครับ พริกนะครับนี่ ใส่เบิดนี่แล้วนี่ <laughs> นำแล้วครับ เผ็ดตายบ่เอาเรื่องนะครับพี่น้องเด้อ เอาแบบเผ็ดๆรส เฮ้ยแดงจริงครึ่งเลยครับ สูตรบาวสุริยนต์ใส่เครื่องก่อนนะครับเด้อ ใส่เครื่องเทศก่อน นี่ครับ หมักนาวครับ
เปลือกใส่น้ำมันยังหอม
เปลือกน้ำบอก
แม่น ผงชูรสหลายๆ
มือกล้องนะครับยายหน่อยนะครับเป็นมือกล้องครับ <laughs> เอาสุ่มๆจังหน่อยนะครับเนาะ กินบักนาวน้ำลายไหลแล้วครับ
มันเป็นมืดมืดแจ้งแจ้ง
เอาหน่วยหนึ่งพอนะครับเนาะ จุดเครื่องซ้อนครับ น้ำปลาครับ พอ ว่าใส่น้ำปลาร้าอยู่ครับ แยะมองได้ล่ะ อันนี้เปิดอยู่บ่ เขย่ากันนะครับเอาความนัวครับ นี่ นวดเครื่องปรุงมันเข้ากันนะครับพี่น้องเด้อ
อืม ปูดองอย่าเพิ่งใส่ ใส่ทีหลัง
เส้นบะฮวงใส่เลยครับ ใส่ไปตอนนี้แหละ
นูนน่ะ มันบ่เป็นโตคือลาน่ะ
นี่ ใส่ลงไปเลย นี่ใส่บเบิดครับเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง แซ่บยิ่งครึ่งเลย
อื้อมันควมซะ <laughs> ความใหญ่ได้กินซะ
แค่ครับ พอแล้วครับ ซิมเบิก ทั้งสมทั้งเผ็ด
เงยหน้าแน่ตอนซิมอ่ะ
ใส่ ปลาไหลครับปลาแดกครับ
จ้างบ่
นี่
บ่ตอนปลากระแงงมาใส่เว้ย ปลาแดกปลากระแงงแต่ปีกายนี่
เลยก้าแล้วครับบัดนี้
ซิม
พอแล้ว
ซิมกัน
ซิมบ่
ซิม เจ้าหันซิม เงยหน้า
สมครับพี่น้อง น้ำนิดนึง ทั้งสมทั้งแซ่บ พอแล้วครับ หอมปูดองครับ เอาไว้ โอเคแล้วครับ กินกันครับบัดนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ มาครับมานี่ครับมากินข้าวด้วยกันครับ ตำบักหุ่งเขาก็แล้วเหรอครับ ลงมือเลยครับ บ่ๆหลายนะครับ <laughs> เผ็ดด้วยครับแซ่บ เมืองคามปูครับ คำใหญ่ๆ เดี๋ยวลองคามปูกันนะครับเด้อ แปลกโป๊ะเลยครับ เนื้อแน่นดีด้วยครับคุณ เนื้อกระปู เนื้อหวานดีนะครับ รสชาติมันหวานครับเนื้อปูนานี่ครับคามมัน อืม ไปกินปูทะเลกินปูนากันเลยนะครับเนาะ นี่ผักเขาครับ ผักเขาก็มีผักบุ้งนะครับเจมัตนาครับ นี่มากระถินครับ แกะบะยุข่าง หัวเฮานี่ครับ ลองมากระถินครับ ปูหลายเด้อครับพี่น้องเด้อ แต่ขันกินตัวกินเป็นตัวก็ต้องกินตัวอ่อนๆบางทีครับ นี่แกะเลย นี่ครับ อืม ผมกลับเลย ปูดองเขาก็มีแล้วครับพี่น้อง ปูดองผมดองเองนะครับ รับรองรับประกันความแซ่บปูดอง กินยากเนี่ยก็แซ่บครับปูนา เพราะมันแข็งครับ นี่ครับ แต่ผู้ลงคนเขาจะขอเอาไปตำป่นนะครับ ป่นปูนาแซ่บกันเนี่ย นี่ผมกินชีเลยครับนี่ แซ่บครับพี่น้อง หม้อข้างล่างอะต้มน้ำใหม่นะครับ ต้มน้ำใหม่ไปตะแกรงครับ สักข้างครับพี่น้อง กระดูกไว้อ่อนๆด้วยนี่ ปูอ่อน ตัวนี้เป็นปูอ่อนนะครับ เลือกกินตะคามมันก็นะครับเนาะ คำใหญ่ๆให้ลูกไส้หมดแล้วครับ <laughs> ลูกไส้มาขอเอาครับ อืมหวานดีครับ ตำบักหุ่งกับเผ็ด ตอนหนึ่งปูนี่ ตอนเราจะซุกนี่ก็เอาเกลือโห้ยจักหน่อยด้วยครับ มันจะเพิ่มความนัว รสชาตินัวให้ปูนะครับเด้อ เผ็ดแล้วครับพี่น้อง มันอยู่ด้วยครับ บอกครับมันมันมันกับปู เผ็ดแล้วครับ เคี่ยหาคามปูครับ <laughs> กินคามมันเบิดเลย นี่ครับ นี่มันปูครับ จำเลยครับมันปูนี่ อืม มันดีครับพี่น้อง โอ้ครับต้องแซ่บต้องเผ็ดครับ กระถินนี่กินดอกก็เลยครับ ดอกกลมๆนี่แซ่บเพื่อนครับ เผ็ดเลย ครับ ว้าย หากันนะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอสมมาประควรนะครับเนาะ ขอลาพี่ลาน้องแค่นี้ก่อนนะครับเนาะเผ็ดครับเผ็ด ขอตัวไปกินน้ำก่อนนะครับเนาะ ครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวข้ามก่อน เผ็ดครับ